ก็สำหรับคลิปนี้กับ่มียังไลน์นะทุกคนกับมีเต้ม,มาแบบทักทายสบายดีเอฟซี FC. พายที่เข้ามาเบิรงในตอนนี้นะทุกคนเนาะกับอย่าลืมนะฮักแท้นี่นี่นี่กำลังรัดอยู่บ่ะฮะตากระมือ,อยูนี่เอ้ยรับบุชชื่นนะทุกคนนะฮะขนาดซูเป็นด้านนะทุกคนเนาะว้าวเต้นมาแล้วอันนี้ ตื่นมาละรับดีแท้อุ้ยปุ๊กกะมาตื่นนะทุกคนรับดีแทะเฮ้ยเบื้กกบบองก่องได้เบื้องก่องได้คิดดูคิดดูนะทุกคนสบายดีทุกคนสบายดีตอนกลางวันนะทุกคนเนะาะกะมาทากักทายเอฟซีนะทุกคนคือมืงหนีกะว่ามียังไงเนาะกะพิมพ์กะจะมาถ่ายคลิปอ่นนะยูเฮือนเนาะนี่เดี๋ยวนี้พิมพ์กะ ยูทีกล่องรางเนาะก็อีเมยเนาะสบายดีแม่ก็สบายดีกำลังเห็นจ้ะเออพยายามแกะหมักทู๊แกะบมักทูเออแกะหมักทู๊ติเปียงหน่ำว่านกินิอ่ามืออื่นฝืนที่บอเห็ดเออกระเช้าไปนี่เนาะอี่เมย์ืนกำลังอันนะแกะมักทูมักทูอันนะมักทุคว้างเลาวไหมเขาอื่นมักทุคว้างเนาะมักทุคว้างเห็นเนาะนี่พิมพ์จะเอาให้เบิ่งนทุกคนเห็นเนาะ อีแม่เพิ่นกำลังแกะมักทัวอันนะี้สิเฮ็ดอนาหนำบ้านเนาะเขากะจะได้แกะไใบเซน้ไว้เนาะมืออื่นเขากะจะมาเฮ็ดหนำบ้านน้ำกันนดะ้ทุกคนมืออื่นเขา,าจะเฮ็ดหนำบ้านอนาะทัวกว้างนี่เนาะเดี๋ยวพิมพ์จะเอาให้ทุกคนเบิ่องนะ้นทุกคนเนาะอีแม่ได้แกะแลนะ้วเนาะนี่เนาะมันเป็นเจนี่มันคือเป็นซีซีเลืองแล้วก็ออกอนาะซีแดงได้เนาะทุกคน เรื่องข้าวเรื่องแดงจะนี่แหละตอนทำอิดพิมพ์คิดว่าสิเป็นอาามักทนะั่วดำสันเนาะุดถ่ายบเป็นเนาะทุกคนมันเป็นมักทัก่วจะนี่เนาะโอ้อันนี้อันแปลกๆเนาะไม่เคยเห็นจักเทือคือมักทั่วอันนี้เ <laughs> มีน,น,เน,มนอีเมยียด้ไปเอานำส่วนเผาดาวถึงเขาเจ้นนาเนาะทางพี่หน้องอาาส่วนเผาดาวถึงเนาะเขาเจ้นนาปูยู่ไฮเนาะเขาเจ้อนนาอาณาให้เอามาเฮ็ดอาณนาหนำบ้านปันกันกินเนาะทุกคน กับอืน่อนเนาะเขาก็จะเห็ดแล้วก็เอาไปปั่นเขาจะากินเนาะนี่นะไอแม่เพิ่นกำลังแกะอยู่นี่น,นี่อ่ะอ่ะจะจัจนนี่จะดำอ้ามีไล่เหนียวแทะเนาะทุกคนไล่เหนียวนี่เบ,บ็นี้ก็มีนี่กันจะดำนินดนึงเนาะอันนี้มันคือเป็นเม็ดซี่แดงเลยนี่เนาะตั้งกันนะทุกคนตั้งกันมีไล่เสือไล่เหน,นียวเนาะอ่ะใส่น้ำกันใสบ่บําคลุกเนาะ กับอีเมลยึย่นํากันชองคนเนาะอีพโอกับเพิ่นมีเบียกเพิ่นไปเบียกเนาะกับยึ่นํามาหน่อยนี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพิมจะพาทุกคนไปเบิ้งมาหน่อยนะกำลังนอนรับฟันดีเลยแหละเดี๋ยวพิมจะพาไปเบิงนะ้งเนาะนี่เลยทุกคนนี่เนาะมาหน่อยกำลังนอนรับไปเลยอุ้ยตอนนั้นลุกมาแล้วนี่เบิ้งกล่องเดะเบิ้งกล่องเดะ <c ười> คิดดูคิดดูนะทุกคนอุ้ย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 บังดี สุดโคตรขี้ดือ้อใช่เนาะมีมีมหาตัวเนาะนี่ยังนอนยังหัอนอตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวพิมพจะพาไปเบิง่งนี่อันนี้เป็นของพิมพเองครัทุกคนนะฮักบ่อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนขี้ดือ้อปวดเนาะ <c oughs> ก็เลยได้หูไม้เนาะน,นี่นี่นะฮักแท้นี่นี่นี่กำลังรัดอยู่บ่ฮะตากระมืออยู่นี่ <c oughs> เอ้ยรับบุ๊บชื้นนะท,นนนนนะทุกคนนะฮะขนาดซื้อแพนด้าเนี่ทุกคนเนาะมีสีสีดำแล้วก็สีขาวปนกันเนาะก็เลยของแพนดนะ้าซะเนาะอยากรับแบบปุ๊บื้นเลยเนาะปุ๊บื้นเลยน,ะน,ลยนี่อยากรับนะฮะแทย์ดีว้าว,ต,าวนะตื่นมาแล้ว่ตื่นมาแล้ว เต้ละตัวนนหนแบบนะฮะว่าแพกกันเลยทุกคนนี่ลงมามานอนอยู่นี้เลยเนาะคือชิบุยะให้กวนละเอา้าเดินรับไปเด้อนอนรับอยู่นี้เด้อเดี๋ยวสิไปเพึ่งตัวนั่นทุกคนเพึ่งทานนอนแต่ละตัวหนิคือสุดยอดเลยเนาะประสนหลุยภายนอกเลยเนาะเต็มทีเลยนี่ ล้วทีสบายใจเลยเนาะเดยตัวนี้ก็ไปกวนอีกน้องอยังอีกตัวนึงตัวสีดำๆอยู่นี่นี่รับดีแถวอะรับดีแทะอุย้ยปุ๊กกระบืตืน้นนะทุกคนร <laughs> ับดีแทะ้ฮกำลังแสบกำลังนวยนะทุกคน นี่เนาะมีตัวนหนึ่งตื่นแล้วนี่แต่กะคือสิอยังอยากรับอยู่เนาะนี่เฮ้ยรับผักพรอนผักพรอนเนาะน,นะได้พิมกับสิไปเวียนาอีเมมากแกะมักัวนนี่เนาะนี่นะนนะทุกคนเราก็จะใส่มือแกะไปทีละอันทีละอันแบบนี้เนาะนี่เนาะมากะจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะเม็ดสันๆเนาะน,น้อยๆไ ก็จะประมาณนี้นทุกคนเนาะจะค่อยแกะไปทีละน้อยทีละหน่อยเนานะเลยจีกออกจีกออกเนาะเอาละทุกคนสําหรับคลิปนี้ก็จะได้อําลาพาจ้าพ่อแม่ที่น้องไปก้อนเนาะจะได้โจทย์เพลงซ้ำนี้ก่อนเนาะก็สาหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรนะทุกคนก็มีเต้มาแบบทักทายสบายดี fc ให้ที่เ้ามาเบิ้งในตอนนี้นะทุกคนเนาะก็อย่าลืมเบิ้งคลิปของพิมพตั้งแต่ต้นจนจ,นจบแดเนาะแล้วก็อย่าลืม เบ่งโฆษณาให้พิมพ์เดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพสร้างคลิปในขางโต๊อไปเนี่ยเด้อนะทุกคนเนาะเพือ่อจะได้พานเกีย y o u t u b บไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายเดี๋ยวพิมพ์กับจะขอตูอันนะแกะมังทุดสวยแม่ก็นด้ทุกคนเนาะบาย